สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ก็วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำคลิป random เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้คอมเมนต์จะขึ้นไหม ขออภัยด้วยนะคะที่ คลิปเมื่อวานน่ะ บี้แบบ ไม่ได้ เปิดคอมเมนต์ เพราะว่ามันเปิดไม่ได้ ไม่งงมากเลย มันเป็นคลิปที่ <coughs> ไม่ได้ตั้งใจอัด สองคือแบบ ว่าพลังงานมันแปลกมากนะคะ ยังไงทุกคนก็อธิษฐานด้วยจิตของตัวเองแล้วกันเนาะ มีหลายคน inbox แบบมาบอกไม่เยอะมากว่าคอมเมนต์เปิดไม่ได้ ซึ่ง บี้ก็งงมาก คือแบบลงคลิปทุกคลิป ปกติคอมเมนต์ก็เปิดได้เนาะ ทำไมคลิปนั้นเปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีประชาสัมพันธ์ว่าบี้ป่วยเนาะ คิวอาจจะเลื่อนไปเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้บี้กำลังไล่ตอบอยู่นะคะ ก็มาประชาสัมพันธ์ในคลิป เพราะว่า <coughs> มันเหมือนกับว่า เวลาเราพูดอะ มันคันคออยู่ตลอดเวลาเลยอะค่ะ มันก็เลยแบบ ก็เลยจำกัดมากขึ้นนะคะ รับคิวจำกัดมากขึ้น แล้วก็ ไม่อยากจะฝืนตัวเองมากไป เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคุณภาพอะนะคะ เพราะว่าบี้ก็ต้องเน้นคุณภาพอยู่แล้วเนาะ โอเคนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนคลาส พักหลังๆบี้ไม่ค่อยได้โปรโมทคลาส อันนี้น่าจะเป็นคลาสสุดท้ายก่อนแหละ ที่บี้จะทำนะคะ แล้วเดี๋ยวบี้จะพักเบรกยาวเลย <coughs> คลาสราคาพิเศษคลาสสุดท้ายก็จะมี2คลาสในเดือนพฤษภาก็คือไพ่พระพิฆเนศกับคลาสล้างแค้นแฟนเก่านะคะ ใครที่อยากให้แฟนเก่ากลับมาด้วยตัวเขาเองอะ แล้วก็แบบ อาจจะรู้สึกผิดกับเรา รู้สึกว่าเลือกผิด เลือกมือที่3แบบไม่เลือกเราเสียดายเราอะไรเงี้ย แล้วก็ลืมเราไม่ได้ บางคนอาจจะมาขอโทษเราด้วยซ้ำ ของบี้อะคือมาขออโหสิกรรมด้วยอะประมาณนี้เลยนะคะ คือไม่ได้หมายถึงว่าให้แค้นใครนะ แต่ว่าหมายถึงว่าล้างแค้นนะที่นี้ก็คืออาจจะแบบในแนวอารมณ์แบบเขาอาจจะแบบรู้สึกผิดกับเราบ้างอะไรเงี้ย เสียใจบ้างที่ทิ้งเราไปอะไรเงี้ย ใครอยากลงนะคะ ราคาพิเศษ จาก 6,900 นะ ตอนนี้คลาสอื่นบี้ก็เริ่มอัพราคาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหลือไม่ถึงพันนะ ราคาพิเศษมี2คลาสนี้ที่จะเปิดเดือนพฤษภานะคะ บี้ไม่ค่อยได้โปรโมทเท่าไหร่เนาะ <coughs> เพราะว่าบี้ไม่ไหวจริงๆ ใครที่อยากเรียนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะ รับจำนวนจำกัดนะคะ พระพิฆเนศกับล้างแค้นแฟนเก่าเด้อ โอเค จากทำให้แฟนเก่าเสียดายต้องคลาสนี้เลยนะคะ ส่วนเพนดูลัมนะคะ ก็จะมีรุ่นนี้ แล้วก็รุ่นนี้เนาะ ในมือบี้เหลือไม่ถึง10ชิ้นเหมือนเดิม คือมาทุกรอบหมด นะคะ รอบนี้ส่งสิ้นเดือนนะคะ <coughs> ใครสนใจ เพราะว่าบี้ต้องหายป่วยก่อนเนาะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ นะ อันนี้บูชาเพื่อเสน่ห์นะคะ แล้วก็ ทำนายด้วย ตอนนี้ลูกศิษย์ก็กำลัง ฝึกฝนอยู่นะคะ ใช้พลังงาน ค่อนข้างต้องใช้พลังงานเลยจริงๆนะคะ บี้ต้องสอนนะ สอนให้ฟรีนะคะ นะ ใครอยากทำนายดวง ใครที่ชอบสายดวง อยากเอาไปทำนายดวงเนี่ย ต้องใช้เพนดูลัมเลยนะคะ แล้วก็น้ำยาเสน่ห์นะคะ อันนี้รอบแรกนะ ได้ผลตอบรับดีมาก น้ำยาเสน่ห์ของบี้เองนะคะ พอดีบี้เพิ่งได้แพ็กเกจจิ้ง บี้รู้สึกว่าสเปรย์แอลกอฮอล์เป็นอะไรที่ ตอบโจทย์บี้ที่สุดแล้ว บี้ใช้มาตลอดนะคะ คนที่แบบออกหน้ากล้องอะไรเงี้ย เพราะว่าปกติบี้ใช้หน้าตัวเองออกหน้ากล้องใช่ไหม ออกหน้ากล้อง ดีลกับลูกค้า อาจจะใช้ในเรื่องของความรักก็ได้ อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าไปดีด มันไม่ใช่สายดำที่ไปดีด <coughs> ไม่ใช่นะคะ ไปดีดให้เขาแบบมาชอบเราสายดำทำเสน่ห์อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ ทุกคนบอกไว้ก่อนเนาะ มันจะเป็นเน้นที่ตัวเราอ่ะมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดเพศตรงข้าม ดึงดูด แฟนเก่า ดึงดูดคนรักเราอะไรอย่างงี้มากกว่านะคะ ใช้ได้นานนะ ขวดใหญ่นะคะ ขวดใหญ่ใช้ได้นานเนาะ ใครสนใจก็แอดไลน์มานะ มาค่ะ หัวข้อวันนี้เอาหัวข้ออะไรกันดีอะ <coughs> เอาหัวข้ออะไรดีอะ สิ่งที่เขา อยากจะบอกคุณไหม โอเค ตามนี้ละกัน เขามีอะไรอยากจะบอกเราเนาะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ อย่าร้องไห้อีกนะ วันนี้พี่ไม่ไหวแล้วจริงๆไพ่ เขามีอะไรอยากจะบอกเรา 10ถ้วย เขามีอะไรอยากจะ บอกเรา การตัดสินใจ เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา ไพ่พระ ขอพลังงานไพ่หน่อยนะคะ The Devil ไพ่พระ การตัดสินใจ โชคดีมากเลยนะที่พี่ยังได้รับ ยังดมกลิ่นได้อะทุกคนดูดิ กลิ่นอะ พี่ยังดมกลิ่นอะกลิ่นคือหอมมาก ไม่งั้นคือแบบโอ๊ยถ้าดมกลิ่นไม่ได้คือจมูกตายแล้วหนึ่ง เขามีอะไรอยากจะบอก ความรู้สึก มาไม่รู้สึกว่าเขาอยากจะบอกว่า เขาอยากจะบอกว่าเขาก็ลำบากใจนะในการตัดสินใจอะ แต่เขาเลือกความถูกต้อง เลือกครอบครัว มาไม่รู้สึกว่าคุณเห็นไหมพลังงานทุกคลิปมันจะตรงๆกันเหมือนเป็นคลิปของคุณทุกคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะ คือเขาบอกว่า เนี่ย เขามีความรู้สึกว่า เขาอะ แบบรู้สึกกับเราว่า เขาแบบเขาหนักใจนะเขาอยากจะบอกคุณว่า ไอตอนที่เขาตัดสินใจอะ ไม่รู้สึกว่าคุณกำลังดีลกับคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือมีครอบครัวแล้ว แล้วคือเขาอะอยากจะบอกคุณแบบว่า เขาตัดสินใจยาก แต่เขาต้องเลือกในสิ่งที่เขาเลือกอะคือ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บนึงว่าคือเขาไม่ได้ไม่ชอบคุณนะอย่างนี้แน่เลยอะ เขา โอ้ยไม่รำคาญปกติเสียงบี้จะเป็นใช่ไหม เขาก็มีใจให้กับคุณนะ มี่ว่าเขาก็ เหมือนแบบ ก็มีความสุขอะ ที่ได้คุยกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณก็ดีกับเขาแล้วก็ พอได้คุยกับคุณแล้วมันเหมือนเป็นแบบ เป็นแสงสว่าง ที่สดใส อะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้ตัวเขาได้รู้สึกแบบ ชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยดูแบบกระชุ่มกระชวย ดูเหมือนเป็นพลังงานที่แบบคุณดูเป็นเดอะซันอะ ดูเป็นคนที่โดดเด่นมีชื่อเสียง ดูเป็นคนที่แบบว่ามีพลังงานของพระอาทิตย์ที่แบบ สดชื่นอะไรอย่างเงี้ย สดใสร่าเริง แล้วก็คอยช่วยเหลือเขาดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเห็นความพยายาม ความรักของคุณเห็น สิ่งดีๆที่คุณแบบมอบให้นะแต่คือเขาอยากจะบอกคุณว่าแบบเขาเองก็ลำบากใจในการตัดสินใจครั้งนี้ แต่คือเขารู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องตัดสินใจเพื่อความถูกต้องนะคะ มีในเรื่องของศีลธรรม ศาสนานะคะ บางคนอาจจะดีลกับคนที่ศาสนาวัฒนธรรมที่มัน แตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งด้วยในการที่แบบเขาต้องตัดสินใจอะไรเงี้ย แล้วก็ ขึ้น The Emperor นะคะ เรื่องของหัวโขนหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาตัดสินใจ เลือกคุณไม่รู้สึกว่า มันอาจจะทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือในเรื่องของหน้าที่การงาน มันแบบมันไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้ พี่ก็เลยมองว่าแบบ นั่นแหละ เขาก็เลยแบบว่า ตัดสินใจแบบเนี้ยที่เลือกที่จะแบบ ยุติความสัมพันธ์ ยุติ สิ่งที่มันเป็นรักสามเศร้าอะค่ะ แล้วก็ยุติความสัมพันธ์กับคุณออกมาอะไรประมาณเนี้ยนะ เท่าที่บี้ รู้สึกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้ว มันเป็นยังไงต่อไป ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นยังไงต่อ เนี่ย 9 เหรียญ มันเป็นจริงได้ยากอะค่ะ มันจะมีแบบ คอมมิตเมนต์ หรือว่าอะไรที่มันแบบเปิดเผย ที่มันสามารถที่จะสานต่อเป็นเรื่องราวของความจริงได้ยาก ไพ่เดทขึ้นมาปิดในอนาคตอะ เขาอาจจะมีลูกมีแฟนอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว เขาเองเสียดายนะคะ เสียดายที่แบบที่ไม่สามารถ สานต่อกับคุณได้อะ แต่ว่า <coughs> โอ้ย แต่เขาก็ <coughs> โอ้โห แหบแหบจริง <coughs> แต่เขาก็แบบ จำเป็นจะต้องเลือก <coughs> โอ้ยโอ้ย นั่นแหละค่ะ เขาเสียดายที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะต้องยุติแค่นี้อะไรเงี้ย คุณกับเขาจะจบกันแบบกระทันหันด้วยอะไรเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้แบบลืมคุณนะ เขาก็ยังมีคิดถึง เหมือนอารมณ์เป็นตาบาปในใจนิดๆอะว่าแบบ ถ้าเราได้คบกันมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย <coughs> แล้วก็แบบ ก็เสียดายโอกาสครั้งนี้ที่ไม่สามารถที่จะสานความสัมพันธ์ แต่ก็ รู้สึกว่าตัวเองอะเลือกถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ความถูกต้องมันย่อมมามากกว่าความถูกใจ คือถ้าย้อนเวลากลับไปก็คือถ้ามองในเรื่องของตรรกะเหตุผล มันก็สะสมแล้ว มันก็สมควรแล้วที่เขาเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์นี้ออกมา มันก็ถูกต้องแล้ว คือมันก็ดีสำหรับตัวคุณด้วย แล้วก็ดีสำหรับตัวเขาด้วย อะไรประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อ บิ๊กว่ามันไม่ได้มีโอกาสพัฒนาเนาะ แต่ว่าพลังงานมันอาจจะไม่ได้ตรงแบบทุกคลิปอะไรขนาดนั้นนะเนาะ ถ้าแบบฟังแล้วจิตตรงจิตตกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องแบบไปซีเรียสนะ แต่ว่าบี้รู้สึกว่าตัวคุณเองอะรู้คำตอบของเรื่องเนี้ยดีอยู่แล้วอะนะคะ คือบี้แค่มาขยี้ใจหรือว่าแบบแค่มาตอกย้ำ ความรู้สึกอะไรแค่นั้นเองอะประมาณเนี้ย <coughs> นะคะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับเราอีก อยากจะฝากอะไรถึงเรา อยากจะบอกอะไรกับเรา เขาลำบากใจ เนี่ยมันมีเรื่องของความผิดชอบชั่วดี เรื่องของ The Emperor บี้ว่าเหมือนเขาแบบ อย่างน้อยเขาอยากมาคุยกับคุณ อยากมาปรับความเข้าใจ แต่มันทำไม่ได้อะค่ะ เขารู้สึก เหมือนกับว่าอยากมาคุยกับคุณตรงๆ หรือว่าอยากจะมาปรับความเข้าใจอะไร ให้มันมากกว่านี้ที่มัน ในเชิงแบบ ในเชิงทัศนคติที่มัน ที่คุณพอที่จะแบบเข้าใจเขาได้มากกว่านี้อ่ะ เขาอยากให้มันเป็นแบบนั้นน่ะ อารมณ์แบบ ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้แบบ มันยากอ่ะมันเหมือนแบบมันไม่รู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไงอะไรเงี้ย และด้วยความที่คนคนนี้เขาก็ดูเป็นคนที่แบบมีอีโก้สูงอยู่พอสมควรด้วยนะคะ ก็เป็นคนที่แบบ แบบ เหมือนอารมณ์แบบ เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่ รู้ตัวว่าตัวเองมีดีอยู่พอสมควรอะก็เลยแบบไม่ค่อยได้เป็นคนที่แบบแสดงออกหรือว่าง้อใครอะนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบมันยากจังเลยนะคือรู้สึกผิดในใจแล้วมันเหมือนแบบมันไม่ได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างมันไม่ได้เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะมาพูดอะไรให้มันตรงๆหรือว่าอยากจะเข้ามาพูดกับคุณเป็นปกติอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า มันยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบอีโก้มันค้ำคออ่ะ นะคะแล้วมันก็แบบไม่ได้อยู่ใน position ที่มันพูดได้หรือว่าเข้าหาตัวคุณได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยคุณกับเขาอาจจะเคยแบบเคยคุยกันเคยคบกัน เคยมีความสัมพันธ์กันอาจจะไม่ได้แบบมีสถานะหรืออะไรก็ตามแต่เคยคุยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันเกิดเรื่องเกิดราวที่มันได้ตัดสินใจหรือว่าจบเป็น Death เป็น The Tower อันนั้นไปแล้วอ่ะมันก็เลยทำให้คุณกับเขามันเหมือนแบบมันมีกำแพงอะไรบางอย่างที่มันกั้นระหว่างตัวคุณกับเขาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกลับเข้ามาแบบพูดคุยได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเขาเองก็อึดอัดกับสถานการณ์นี้เหมือนกันนะคะประมาณนี้เนาะเขาก็เหมือนแบบ <coughs> อารมณ์นึกถึงไพ่ อยากจะพูดกับเธอตรงๆแต่ไม่กล้าหรือว่าอยากจะเข้ามาคุยกับเธออยากจะทักเธออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่กล้าเพราะว่าแบบ คือกลัวคุณแบบเอาดาบฟันคอเขาด้วยแล้วก็แบบตัวเขาเองก็รู้ว่าเขาทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาก็รู้สึกผิดแล้วก็เหมือนแบบ เขาก็อยู่ใน position ที่ไม่สมควรที่จะทักมาด้วยหลายๆอย่างนะคะมันประกอบกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่สรุปนะ แล้วเขาจะ take action ไหม อยากคุยกับคุณเนาะอยากคุยอยากแบบกลับมาเคลียร์อย่างน้อยก็เป็นเพื่อนกันก็ยังดีหรืออะไรเนี่ยเขากลัวคุณมากเลยอะ มันจบกันไม่สวยแน่เลย The Tower อะคุณอาจจะแบบไปรู้โป๊แตกนั่นนี่นู่นคือวิว่าเหมือนเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นในสถานะที่แบบคบกันบางคนก็อยากจะกลับมาแบบเริ่มต้นแบบเป็น 2-3 คนเหมือนกันนะ แต่ก็เหมือนแบบอยากจะมาคุยอ่ะแบบเสียดายมิตรภาพมิตรภาพนั่นแหละมิตรภาพดีๆอะไรอย่างเงี้ย เสียดายคุณอะไรอย่างเงี้ยเสียดายความรู้สึกดีๆที่เคยแบบมีร่วมกันมันพังไปหมดแล้วอะไรเงี้ยคือเขารู้สึก คิดถึงนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสมอเลยนะคะ ประมาณนี้ แต่เขาไม่กล้า <laughs> เขาไม่กล้านะคะเดี๋ยวดูสิว่าทำไมเขาถึงไม่กล้า ก็พี่ก็บอกไปแล้วเนอะว่าทำไม ถามว่าเขาจะ take action ไหมพี่ว่าถ้าเขากล้าพอสักวันหนึ่งเขาอาจจะทำก็ได้เนาะ แต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน เพราะว่าเขาเคยโกหกคุณอะ บางอย่างแล้วเหมือนแบบพอจับได้แล้วก็แบบแยกย้ายกันไป เพราะคุณดีกับเขามาตลอดเว้ย เขาอาจจะโกหกคุณว่าเขามีครอบครัวอยู่ แบบเขาไม่ได้มีใคร แล้วก็แบบสุดท้ายก็ไฟหนาวว่าแบบเออเขามีครอบครัวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย คือนั่นแหละค่ะ ประมาณเนี้ย คือเขาโกหกคุณอะในเรื่องของแบบ เออ สิ่งที่เขาพูดอะมันไม่จริง แล้วคุณแบบไปจับโป๊ะได้แล้วหนึ่ง โป๊ะแตกแล้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยแบบไม่รู้จะเอาหน้าแบบมาเจอคุณยังไงอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวดูลัคนาราศีนะคะ ว่ามี ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ รู้สึกว่าคลิปเมื่อวานนี้ไม่ได้แบบบอกลัคนาราศีด้วยใช่ไหม มีราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิก ราศีกุมลัคนากุมค่ะ แล้วก็ราศี เมษลัคนาเมษนะคะ เมษตุลพิจิกกุมค่ะ เดี๋ยวมาดูข้อความThe Romance Angel ก่อนเนาะ <coughs> นางฟ้ามีอะไรจะบอกคุณนะคะ เสียงแบบ เสียงแหบแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลย Chemistry heart to heart conversation ใช่ไหม คุณขาดการเปิดใจคุยกัน แต่คุณยังมีเคมีที่แบบว่า ดึงดูดกันอยู่นะ เออ แต่ว่าคุณขาด ความคุยกันตรงๆอะนะคะ ด้วยอีโก้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย separation pay attention with the red flag ตัวคุณเองก็ไม่ว่าก่อนที่มันจะจับได้เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย คุณก็มีเซนส์อยู่แล้วด้วยอะว่าแบบ เออ มันเป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ you deserve love ถึงแม้ว่าเขาอาจจะปฏิเสธคุณไม่ได้เลือกคุณหรืออะไรก็แล้วแต่คือไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่านะ แต่เขาอะเขาไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้เห็นค่าคุณนะ แต่เขาอะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณแล้วคุณอยากบอกกับเขาเนาะ Oh my god อะ จะดีแค่ไหนหากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งหนึ่ง เธอเคยรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ฉันเรียนรู้จากความรักครั้งนี้ ใจเย็นๆแล้วก็ห่างกันแค่กายแต่ใจอยู่ใกล้เธอนะคะ ก็คือคนที่ห่างไกลไปแล้วนั่นเองนะ โอเคนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจน้อง Pendulum แล้วก็ น้ำมัน เสน่ห์ทุกอย่างนะคะ จริงๆมีสีผึ้งอีกนะ ที่บี้ใช้อะบี้ใช้อยู่3อย่างนะคะ แต่บี้แบบ มีปัญหาเรื่องแพ็กเกจจิ้งจริงว่ะ เหมือนแบบว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ ก็เลยแบบว่าไม่ ฉันยังไม่ทำ <laughs> โอเคนะคะ เราไว้เจอกันนะคะทุกคน ใครอยากปรึกษาส่วนตัวก็ปรึกษาบี้ได้ แล้วก็อย่าลืมคลาสล้างแค้นแฟนเก่ากับไพ่พระพิฆเนศราคาพิเศษนะ ใครสนใจก็แอดไลน์มานะจ๊ะ คลาสไหนอยากลงอันไหน ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย